ถือเป็นมิตรภาพที่สวยงามระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับแสนชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมสองยอดตำนานมวยไทย ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นสองนักสู้เบอร์ต้นๆของประเทศไทยในยุคนี้ ถึงแม้บนสังเวียนการต่อสู้แบบมือเปล่า ทั้งคู่จะห้ำหั่นกันแบบดุเดือดแลกอาวุธทั้งหมัด เท้า เข่าและศอกกันแบบจัดเต็มแต่พอสิ้นเสียงระฆังดังหมด ยกสุดท้ายทั้งคู่ก็คุกเข่าลงขอขมากันเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม โดยผลการแข่งขันปรากฏว่า ดัม ดอท คอม บัวขาวบัญชาเมฆเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนนักชกรุ่นพี่ไปได้แบบเอกฉันท์หลังต่อยกันครบ ห้า ยก ซึ่งหลังจบไฟต์โคตรมวยสารคาม แสนชัยได้รับบาดเจ็บกระดูกนิ้วชี้ซ้ายหัก งานนี้บัวขาวบัญชาเมฆก็ไม่ทิ้งพี่ชายสุดรักพากันไปหาหมอเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ ด้วยกันทันทีถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของทั้งคู่ที่บ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพบนสังเวียน และยังมีความเป็นพี่น้องกันยามอยู่นอกสังเวียนได้ดีทีเดียว สำหรับบัวขาวและแสนชัยถือเป็นพี่น้องคู่ซี้ในวงการมวยไทย โดยมักมีกิจกรรมร่วมกันบ่อยครั้งไม่ว่าจะไปเตะฟุตบอล หรือทำคอนเทนต์ร่วมกันออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งที่สำคัญเวลาที่ทั้งสองคนเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากต่างก็ให้กำลังใจกันเสมอ